รีวิวนะครับ ก่อนแพ็คนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 12 นะครับ รีวิวให้คุณต้นดนุสรณ์นะครับ ที่ซื้อตัวนี้นะครับ รีวิวให้นะครับ รีวิวก่อนส่งนะครับเรียกรีวิวก่อนส่ง อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาเซ็ตมา เดี๋ยวผมจะ reset ค่าโรงงานไปให้เลยนะครับ ก็คือเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ System นะครับ แล้วก็กด reset นะครับ แล้วก็เลือก yes นะครับปุ๊บจบ Reset ค่าโรงงานเรียบร้อยนะครับ อันนี้เห็นมันกระพริบกระพริบเนี่ย มันเป็นที่กล้องนะครับ กล้องมือถือนะครับ หน้าจอมันปกติดีนะครับ มันไม่ได้กระพริบนะครับ มองด้วยตาเปล่านี่ไม่ได้กระพริบนะครับ นี่ เปลี่ยน preset ได้นะครับ วาล์วก็ใช้ได้นะครับ โอเคนะครับผม เสียงกลองนะครับ ใช้ได้นะครับ กด save นะครับ save ได้นะครับ หมุนปรับด้านบนนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ หมุนปรับมาที่เลือกก้อนนะครับ ปิดก้อน ปิดก้อนนะ เปิดก้อน เอฟเฟกต์ตอนนี้ใส่วาล์วอยู่ ปิดวาล์วนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ volume เดี๋ยว ผมก็ลืม ปิด volume นะครับ เงียบนะ tap นะครับ tap ช้าเร็วนะ ผมจะทำให้มันช้านะ นี่ครับ ใช้ได้นะ loop ใช้ได้นะครับ Lesson ก็เป็นแบบฝึกนะครับ Preset ก็เลือกได้ จะตั้งไอ้ pedal เลือกได้ตั้งเป็นอะไรนะครับ ผมชอบเสียงเนี่ย ผมชอบเบอร์ เดี๋ยว อันนี้หมุนเปลี่ยน preset นะครับ ผมชอบเบอร์ 21 เนี่ย เสียงนี้โคตรดีนะครับ โอ้ หนักแน่นมากครับตัวนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ